นิด้าโพลเผย เพื่อไทยครองใจคนอีสาน หนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายก ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพล เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง คนที่ใช่ พรรคที่ชอบของคนอีสาน ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระจายทุกระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพัน หน่วยตัวอย่างจากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่คนอีสานจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ พบว่าร้อยละ สามสิบหกจุดสี่ห้า ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง รองลงมาร้อยละ สิบสองจุดหกห้า ระบุว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ สิบจุดสองศูนย์ ระบุว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ร้อยละ สิบจุดสองศูนย์ ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ร้อยละ เก้าจุดแปดห้า ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ระบุว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ร้อยละ สามจุดเก้าห้า ระบุว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ร้อยละ สองจุดแปดศูนย์ ระบุว่านายอนุทินชาญวีรกุล ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ระบุว่านายกรจาติกาวนิช และร้อยละ หนึ่งจุดสามศูนย์ ระบุว่าดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ และเมื่อถามถึงพรรคการเมืองที่คนอีสานมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่ง ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสามห้า พรรคเพื่อไทย อันดับสอง ร้อยละ สิบสามจุดหกศูนย์ พรรคก้าวไกล อันดับสาม ร้อยละ แปดจุดห้าศูนย์ ยังไม่ตัดสินใจ อันดับสี่ ร้อยละ ห้าจุดหกศูนย์ พรรคภูมิใจไทย อันดับห้า ร้อยละ ห้าจุดสามศูนย์ พรรคพลังประชารัฐ อันดับหก ร้อยละ สามจุดศูนย์ห้า พรรคประชาธิปัตย์ อันดับเจ็ด ร้อยละ สองจุดห้าห้า พรรคไทยสร้างไทย อันดับแปด ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า พรรคเสรีรวมไทย อันดับเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดสามห้า พรรคชาติพัฒนากล้า อันดับสิบ ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า พรรคชาติไทยพัฒนา และอันดับสิบเอ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ พรรคสร้างอนาคตไทยท้ายที่สุด เมื่อถามถึงพรรคการเมืองที่คนอีสานมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่ง ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ พรรคเพื่อไทย อันดับสอง ร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ พรรคก้าวไกล อันดับสาม ร้อยละ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ยังไม่ตัดสินใจ อันดับสี่ ร้อยละ ห้าจุดสามห้า พรรคภูมิใจไทย อันดับห้า ร้อยละ ห้าจุดสองห้า พรรคพลังประชารัฐ อันดับหก ร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ พรรคประชาธิปัตย์ อันดับเจ็ด ร้อยละ สองจุดห้าห้า พรรคไทยสร้างไทย อันดับแปด ร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ พรรคเสรีรวมไทย อันดับเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า พรรคชาติไทยพัฒนา อันดับสิบ ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า พรรคชาติพัฒนากล้า และอันดับสิบเอ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ห้า พรรคสร้างอนาคตไทยสามารถติดตามผลการสำรวจของ นิด้าโพล ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล ถูกต้อง เที่ยงตรง ด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ